ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ทั้ง สองหมื่นสามพัน กว่าท่านในไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์มหามงคลอย่างยิ่งอีกไลฟ์หนึ่งผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา สอง บาท เหรียญนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนได้ แล้วก็เป็นเหรียญ ที่ระลึกด้วยนะครับ แต่คงไม่มีใครนำไปใช้หมุนเวียนนะครับ เพราะเป็นเหรียญสำคัญมากๆนะครับ เป็นเหรียญในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งขณะนั้นพระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษานะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ทรงแย้มพระโอษฐ์ และก็ ทรงผินพระพักตร์ออกมาที่ด้านหน้าของเหรียญ ด้านนอกนะครับ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ด้านในนะครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทยนะครับ จารึกข้อความ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่ง มหามงคลอย่างยิ่งสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสำคัญ และมีความเข้มขลังในรายละเอียดมากๆนะครับ ซึ่งถือว่านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญ เพราะเป็นเหรียญที่ใครๆก็รู้จักและก็นิยมอย่างกว้างขวางครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และผมฝากช่วยแชร์ต่อ และส่งต่องานเหรียญสำคัญนี้ไปให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพื่อขยายงานพระเครื่อง วัตถุมงคลเหรียญสำคัญของเราทุกรายการครับ เอฟ ซี ของผมเป็น เอฟ ซี ที่เป็นพลังงานบวกครับ เพื่อว่าพระบารมีจะปกเกล้าและคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่าน ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยและก็ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับ ในไลฟ์นี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมตรงขอบเหรียญและก็ด้านหลังเหรียญนะครับ พร้อมกัน ครับสำหรับตรงขอบเหรียญเหรียญนี้นะครับ ขอบเหรียญเหรียญนี้นะครับจะเป็น ฟันเฟืองถี่แล้วก็มีความหนามากๆ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับมีความหนามากๆนะครับ แล้วก็พลิกไปชมด้านหลังนะครับด้านหลังจะมี อุณาโลมนะครับอุณาโลม เป็น ที่ประทับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนหมายเลขเป็นหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าอยู่ตรงประทับอยู่ตรงพระแสงจักรบนพระแสงจักรนะครับ อยู่ภายในตราพระราชลัญจกรนะครับของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็มีเหมือนโล่อยู่ ด้านล่างพระแสงจักรด้านบนมีพระมหาวิชัยพระนพพดลมหาเศวตฉัตรนะครับครอบอยู่ แล้วก็มีรัศมีแผ่โดยรอบนะครับอยู่บนชั้น จารึกข้อความเป็นมหามงคลว่ามหามงคลเฉลิมมหามงคล พระชนมพรรษาหกสิบนะครับ ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบประเทศไทยสองบาทนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ครับผมฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับในไลฟ์นี้ ไลฟ์ที่เป็นมหามงคลไลฟ์นี้นะครับ ครับผมขออนุญาตปิด stream ไลฟ์นี้นะครับ